อ่าสำหรับคลิปนี้จะมาลองเอารถมาชนซุปเปอร์ซอมบี้นะฮะ เดี๋ยวมาลอง เอ้ยไม่ให้ซุปเปอร์ซอมบี้มาชนซอมบี้ธรรมดาดูว่าเป็นไงบ้างนะจริงๆรถนี้ค่อนข้างถึกนะ ถ้าเทียบกับรถสีสีฟ้านะครับ ลองดูนะ ถ้ามันระเบิดก็ระเบิด เพราะไงผมก็กะตายอยู่แล้วอะตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไร อ่าลองดูนะ เอ้ย เกรียนมาแล้วครับ โอ้ย ไปไม่ได้ครับ <laughs> ชนไม่ได้ ชนได้แค่ตัวสองตัวเนี่ย มันล้มไปประมาณสามตัวนะ เพราะนั้นเลือดก็ลดไปหน่อยหนึ่ง เพราะนั้นการชนชนซอมบี้เป็นฝูงไม่ได้ แต่ถ้าแบบชนแบบอย่างเงี้ยน่าจะได้ เนี่ยอย่างเงี้ยโอเคสองศพเลือดก็ลดไปหน่อยหนึ่งนะ เพราะนั้นถ้าเกิดใครเกรียนๆอย่างผมก็ต้องระวังนะฮะ <laughs> ต้องระวังอ่ะ เราไม่สามารถที่จะขับชนมันเป็นฝูงได้นะครับ โอเค ด้วยความเกรียนของผมสำหรับคลิปการทดลองชนซอมบี้ด้วยรถก็คงมีเท่านี้นะฮะ